Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Yeah, this legacy.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับไอซ์อีกแล้วไอซ์ก็มากับ
เฟนค่ะ
โอ้โหวันนี้เราอยู่กับรถสีแดงแดงแบบแดงไม่ไหวแดงแบบแดงมา
แด
ก
งแดงแดงแดงเลยนะคะ
แดงแบบสะบัดเลยนะทุกคนนั่นก็คือเจ้า Mazda 2 ของเราคันนี้นะครับคันนี้เป็นตัวรถปี
อืม
2018 นะทุกคนก็ราคาเบาๆครับเท่าไหร่น้องเฟน
อืม 429,000 บาท ตกผ่อนเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นทุกคน
7,000 บาทได้ขับ Mazda 2แล้วทุกคน
สุดยอด
โหรายได้ 15,000 บาทที่ได้เลยนะ
ออกคนเดียวได้เลยค่ะไม่ต้องกู้ร่วม
ออกคนเดียวได้เลย
โอเค
อยากให้ดูสภาพรถเพราะว่ารถเราเพิ่งมาใหม่นะก็ต้องมีจัดการปรับสภาพบ้างแต่เราจะให้ลูกค้าของเราเนี่ยดูแบบนี้ก่อนเลย
อืม ใช่ อืม
มาเริ่มเลยครับด้านหน้าเป็นยังไงบ้าง
ด้านหน้า
ป้ายทะเบียนนี้หลายคนสงสัยว่าไม่อยากได้ป้ายนี้อ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ให้ฟรีนะครับเป็นป้ายกรุงเทพเลยนะ
คันนี้ก็ ใช่ ใช่ค่ะ เรื่องป้ายทะเบียนจัดการให้นะ
อ่ะดูด้านหน้าของเขา
โอเค ด้านหน้า
โอ้ก็ริ้วรอยก็มีบ้างนิดหน่อยนะเห็นไหม
ใช่
เนี่ยมันแตะๆมาครับมันไม่ได้น่าเกลียดนะเดี๋ยวเราจัดการแก้ให้มันเหมือนใหม่เลยนะ
นิดหน่อย ใช่เราจัดการให้นะคะ
อ่ะ
โอเค
ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ริ้วรอยบ้างปะปลายนะสำหรับเจ้า Mazda 2ไล่ไปด้านข้างเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ได้ไหมด้านข้างดู มาดู มาดู มาดูยาง มาดูล้อนะคะ ดูสิ
อ่ะ อุ้ยล้อแม็ก
ล้อแม็กสวยมาก
สีดำสี
สีดำตัดกับตัวรถ
เขาเรียกว่าอะไรนะ สีเมทัลลิก
เมทนิกใช่ไหมคะทุกคน โอเค
เอา
ยางก็ยังใหม่อยู่เลยนะ คันนี้เป็นปี 18 แล้วก็มาดูด้านข้างไล่มานะคะ
ด้านข้างไล่มา ไฟเลี้ยวปลายกระจกมีมาให้ถ้ามีรอยนิดนึงนะแอบอาจจะต้องโดนวินมอไซค์หรือเปล่า
ไฟเลี้ยวไปกระจก ไหน เออ น่าจะใช่นะ
อันน่าจะใช่นะ
แบบเวลารีบๆไง
เอ้ยวินมอไซค์ไม่ใช่เอาไปพวกขับจักรยานยนต์อะไรอย่างเงี้ย
จักรยานยนต์
เดี๋ยวไปโจมตีเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่ะมีกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยครับ
มีการสั่นให้ด้วยนะคะ
สภาพสีฝั่งนี้ค่อนข้างจะอันนิดนึงนะเดี๋ยวจัดการปรับสภาพให้ขัดสีก็ออกแล้วทุกคนไม่ต้องตกใจนะอ่ะเปิดมาดูภายในเป็นไง
ดูได้เลยค่ะภายใน
แผงประตู
แผงประตูดูสิ สวยงามเลยเห็นไหมคะทุกคน ริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะแผงประตู
กุญแจครบ2 ดอกด้วยนะครับ
อะไรอ่ะกุญแจ 2ดอกอยู่ครบ
อยากจะโชว์ว่ากุญแจมันครบไง
เดี๋ยวโชว์กุญแจ
อ่ะรอยเม็ดอาร์เป็นไงน้องเฟน
รอยเม็ดอาร์คนะทุกคนมาดูก่อนเฟนดึงให้นะ จึ๊กจึ๊ก
นี่
นี่เม็ดอาร์คเห็นไหมคะทุกคนรอย สวยงามเลยทุกคนดูสิ
ถ้าเม็ดอาร์คเห็นเม็ดอาร์คอย่างนี้เป็นยังไงน้องเฟน
รับประกัน โอ้โหรับประกันให้เลยว่ารถเนี่ย clean เดิมๆจากโรงงานนะคะ ทุกคนไม่มีชนหนักน้ำท่วมแน่นอนเลย
มาดูแผงประตูฝั่งนี้ครับเป็นไง โอ้โหสวยทั้งหน้าสวยทั้งหลัง มองข้างหน้าแล้วอยากหงายหลังหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ อ่ะนี่ดูนะสวยว่ะ ดูเม็ดอาร์คโอ้โหชัดเจนนะทุกคนเนี่ยรอยเม็ดอาร์คมาด้าต้องเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยจากโรงงานเนี่ยเห็นไหมมีรอยคีบจากหุ่นยนต์ที่เขาจับแล้วเขาก็พ่น
ใช่ดูเม็ดอาร์คกัน ใช่ ใช่เห็นไหม
จะเป็นแบบนี้นะอ่ะด้านท้ายเป็นยังไงบ้างน้องเฟรน
มาดูด้านท้ายกันนะคะทุกคน นี่ดูสิด้านท้ายก็เป็นตัว4ประตูนะ เป็นตัว Skyactiv ดูสิโลโก้ Mazda 2 คันนี้มีเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดพร้อมกับ
4 จุด
เอาเหรอ
1 2 3 4 จุด
อ้าวเออมองไม่เห็น 4 จุด
เฮ้ยเขาให้มาเยอะนะแล้วก็มีกล้องถอยด้วย
มีกล้องถอยให้ด้วย
โอ้โหทั้งเสียงเตือนทั้งกล้องมันจะปลอดภัยไปถึงไหน
ใช่เหมาะกับมือใหม่หัดขับมาก ๆ เลยนะคะทุกคน safe สุด
ใช่
ๆ เลย
แล้วก็สามารถเปิดท้ายด้วยรีโมทได้ก็แค่กด
อืม
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเปิดแล้วอ่ะ
เฮ้ยตกใจ <laughs> ตกใจหมดเลย
โอเคเปิดท้ายมาท้ายเดิมไหมอ่ะท่อซอกท้ายฝั่งนี้เดิมๆนะครับรอยซีลต่างๆคือจากโรงงานนะเนี่ยรอยเม็ดอาร์คชัดเจน
โอเค ดูซอก มาดูฝั่งนี้
ฝั่งนู้น
เห็นไหม รอยซีลเม็ดอาร์คชัดเจนเลยเห็นไหมคะทุกคนดูสิ
ก็คือออกจากศูนย์ป้ายแดงมาเป็นแบบนี้เลยนะ
เดิมๆเลย ใช่เป็นแบบนี้เลย
แล้วก็นี่ถาดด้านในของเขาสะอาดมากเลยอ่ะ
อืม
เปิดมาดูภายในอุปกรณ์ยางอะไหล่
ว้าวยางอะไหล่อยู่ครบเลยดูดิ
ทุกอย่างอยู่ครบนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยของเขาก็สามารถพับได้ด้วยนะอ่ะเฟรนลองดึงฝั่งนั้น ปั๊บแล้วเราก็พับดันไปปึ๊บปึ๊บ
มาเห็นไหม
นี่ เป็นไง โอ้โหเก็บขอ้งได้อีกนะ
โอ เฮ้ยกว้างมาก ๆ เลยนะเนี่ย บอกจริงๆเลยนะคะ
งานของเราคือต้องไปเอาเบาะขึ้นอีกแล้วนะอ่ะเดี๋ยวไปดูแผงประตูฝั่งนู้นกันต่อเลย
โอเค มามามา มาเปิดดูแผงประตูฝั่งนี้นะ เห็นไหมคะ แผงประตู สวยงามเลยทุกคนดูสิ ใหม่ๆ เอี่ยมๆเลยเห็นไหม เดี๋ยวมาดึงดูเม็ดอาร์คนะคะ นี่ อ่ะดู เม็ดอาร์คเห็นไหมสวยงามเลยเวลาดูรถนะทุกคนต้องดึงดูเม็ดอาร์คด้วยนะ เราจะได้รู้ว่าคันนี้เดิมหรือเปล่า โอเค ไปดูด้านหน้ากัน
อ่ะประตูฝั่งนี้เป็นยังไงโอ้โห สวยงามครับแต่โครงตะเข็บได้นี่คือยังไม่หลุดไม่ลอกนะทุกคนแล้วก็เม็ดอาร์ค อ่ะ เม็ดอาร์คชัดเจนนะครับเห็นไหมนี่ รอยคีบจากโรงงานยังอยู่นะหัวน็อตเนี่ยหัวน็อตฝากระโปรงเนี่ยเอ๊ะไม่ใช่หัวน็อตประตูเนี่ยไม่เคยแกะไม่เคยขยับเลยนะ
อืม
ก็คือถ้าเห็นรถสภาพอย่างเงี้ยทุกคนสบายใจได้เลยว่าสภาพเนี่ยมันเดิ
อืม
มสนิทไม่เคยพลิกคว่ำมาแต่ว่าจุดสำคัญครับมันอยู่ที่หน้าห้องเครื่องครับทุกคนเพราะว่ารถยนต์มือสองอ่ะเวลาเราจะดูอ่ะต้องดูห้องเครื่องเป็นหลักเลยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมพาดูว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันเดิมไหมห้องเครื่องหน้าห้องเครื่องเนี่ยมันเดิมไหมครับมาดูกัน
ใช่ อืม อืม
อ่ะเปิดฝากระโปรงมาน้องเฟรนนี่ เครื่องยนต์ของเขา
หู
Skyactiv Technology นี่
เทคโนโลยีด้วยไหมห้องเครื่อง
เป็นไงดู body รถเป็นไงครับหัวน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ขยับเลยนะซอกต่างๆหัวน็อตไม่แกะแก้มไม่แกะรอยเม็ดอาร์คชัดเจนซีลต่างๆชัดเจนอ่ะฝั่งนู้นเป็นไงเคยโดนแตะมาบ้างไหม
อืม มาดูฝั่งนี้นะคะ หูเหมือนกันเลยพี่ไอสวยมากๆเลยเห็นไหมหัวน็อตไม่มีรอยแงะแกะถอดออกมาแน่นอนเลยค่ะทุกคนนี่ไล่ไปเลยนะไล่ไปเลยเห็นไหม
โอ้โห
เดิมๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะทุกคนดูสิ
รถมันเดิมอ่ะห้องเครื่องก็เดิม
ใช่ห้องเครื่องสะอาดเลยเห็นไหมคะ
ค ลีน ไม่มีร่องรอยของน้ำมันรั่วซึมออกมานะโอ้โหแล้วขุมพลัง
อืม
Skyactiv ของเขานี่บอกเลยว่าสุดยอดมากๆด้วยระบบของเครื่องยนต์ระบบเกียร์
ใช่ อืม
ระบบสมรรถนะช่วงล่างนี่คือแบบสุดสุดมาก
สุดสุด
โอเค เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันก่อนดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะ
ใช่
จะถูกอกถูกใจหรือเปล่า เพราะเวลาเราใช้รถอะเราจะอยู่กับภายในเป็นหลักเลยอ่ะ
อืม ใช่ค่ะทุกคน เดี๋ยวไปชมกัน
ไปเดี๋ยวไปดูภายในกัน
โอเค อ่ะ มาดูที่ห้องผู้โดยสารนะคะทุกคน ภายในก็เป็นเบาะผ้าตัดกับด้ายสีขาวอุ้ยตาลายมากๆเลยมองไปเรื่อยๆทุกคน ภายในก็กว้างอยู่ดูสิสะอาดนี่ มีที่วางแผนตรงนี้นุ่มๆนะทุกคนโอเค
แต่ดูเบาะเขาใหม่มากเลยนะ
ใช่เบาะใหม่มากๆเลยทุกคน
มันเบาะหลังไม่เคยได้ใช้อ่ะ
อืมใช่แล้วดูดิสะอาดมากเลยเห็นปะ
เออมีที่ใส่คาร์ซีทให้สำหรับลูกๆด้วยนะ
ที่วางเท้า ใช่เห็นไหมดูสิช่วงนี้เขาก็ต้องใส่คาร์ซีทกันนะ
และแอร์เป็นไงแอร์ถึงข้างหลังไหมน้องเฟย์
แอร์ถึงข้างหลังค่ะ เย็นมากๆเลยนะแอร์แบบว่ามันตีมาถึงข้างหลังได้เลยนะทุกคน
มันตีมาถึงข้างหลังนะ โอเค
โอเคเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันว่าเป็นยังไงกันบ้าง
อ่ะ ด้านหน้าฝั่งคนขับนะทุกคนก็
อืม
ท่านั่งนี่คือแบบโหสบายมากเลยอ่ะขอวางกุญแจก่อนนะเอาวางตรงนี้
อ่าอ่า
มีที่วางกุญแจ ก็วางไปดีครับหรือว่าจะวางตรงนี้ก็ได้เอาเปลี่ยนที่วางนิดนึงอ่ะเปลี่ยนที่วางตรงนี้
อ่า
เป็นไงแล้วก็ท่านั่งงานขับขี่หุย
คอนโซลหน้ามันเหมือนรถยุโรปมากเลยพี่ไอ้
มันเหมือนมากเลยแล้วก็เอาเป็นว่านะความรู้สึกตอนนั่งนะปั๊บเห็นอะไรรู้ไหมเห็นจอแบบ Heads up display อย่างนี้
Heads up display เห็นไหม
มันเท่มากเลยนะทุกคนจอ Heads up display ของเขาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะผมดับเครื่องก่อนปั๊บเขาก็จะพับลง
ว้า
อ่ะสมมติเราสตาร์ทเครื่องปั๊บ เป็นโลโก้มาด้า3ขึ้นมานะมาด้า 2ขึ้นมานะครับ
เออเออเออใช่ใช่
โอ้ยมันช่างฮารูฮาลาซะเหลือเกินนะทุกคนพวงมาลัยของเขาก็จะเป็นแบบ multifunction เรียบร้อยแล้วนะครับมีปุ่ม
อืม
cruise control มาให้รับสายวางสายได้เพิ่มเสียงลดเสียงได้แล้วก็เลขไมล์ของเขาเนี่ย 40,000 กิโลเท่านั้น 40,000 โลทุกคน
รถปี 18
เลขไมล์สวยมากและผมอยากจะบอกเรื่องของรถคันนี้ที่ผมอยากได้เลยนะก็ถ้าลูกค้าคนไหนออกรถกับไอและอยากจะมอบให้ไอก็มอบให้ได้นะทุกคนนั่นก็คืออะไรรู้ไหม
อืม อืม
นี่ ตัวไอรอนแมนของเราพอเราเปิดปั๊บเรากดโอ้ยมันยังแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไร
อะไรนะที่เขาเรียกในไอรอนแมนอะ ไม่ใช่อะไรนะอะไรนะ อะไรนะ เจไดไม่ใช่เจไดอะไรเจไดอะ
ชื่อไอรอนแมนอะเหรอ
ไม่ใช่ที่มันจะมีตัวที่ช่วยอะตัวช่วยของเขาอะ อีดิทเหรอ
อ๋ออีดิทเหรอ
ชื่อไม่คุ้นเลย ชื่ออีดิทเหรอ
เออช่างมันเถอะค่ะทุกคนแต่เขาอยากได้จริงเห็นพูดมาหลายวันแล้ว
โอเคก็นั่นแหละมันชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้นะ
อ่า
แล้วก็ด้านหน้าหน้าจอของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบแบบ
อืม
touch screen ได้ด้วยนะ
อืม
เห็นไหมเราแตะได้
สกินได้ด้วย
นี่แตะไปอยากแตะอยาก touch ก็แตะไปแต่ถ้าไม่อยากแตะไม่อยาก touch ไม่อยากมือโดนหน้าจอเดี๋ยวหน้าจอเป็นรอยก็นี่ตรงนี้ ก็อยากปรับเหรอ
อืมสามารถควบคุมได้ตรงนี้
ปรับได้ปรับเสียงเพิ่มขึ้นเหรอ
อ่า
ก็ปรับเสียงขึ้นลงได้นะครับแล้วก็แอร์เนี่ยเป็นระบบ
อ่า
manual ผมชอบมากเลยนะเพราะว่ามันสามารถแบบรวดเร็วอะทันใจอะร้อนอะปรับไปเลยไม่ต้องมานั่งกดอย่างเงี้ยแล้วก็มีที่ใส่
อ่า
CD ใส่USB ได้มี power outlet ให้นะทุกคนแล้วก็นี่เกียร์ของเขามีกล้องถอยโชว์ด้วยนะ นี่กล้องถอยพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยที่เราบอกไป
โห
โอ้โห
ปลอดภัยสุด
แล้วมีระบบสปอร์ตด้วยอย่างแบบ สายสปอร์ตนะอยากชอบความเร็วนิดนึงก็ปรับขึ้นไปปั๊บแล้วขับแบบ
ๆอ่ะ อ่ะ จริงเหรอโอ
เลย
้
เครื่องยนต์มันจะแรงขึ้นอ่ะ
จริงหรือเปล่า
แน่นอนจริงแน่นอนแล้วก็อยากรู้ใช่ไหมล่ะ
อยากรู้อยากรู้
อยากรู้ก็ต้องมาลองขับแล้วแหละอ่ะไป
เออต้องลองขับแล้วแหละ
ลองขับกันเลยโหมดสปอร์ตเลยเดี๋ยวเปิดโชว์เลยป่ะ
ป่ะ ป่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปลองขับกันก่อนอื่น
โอเค
จาวิสสตาร์ทรถ
ได้คะเจ้านาย
นี
นี่
ดูดูดู ภูมิใจนำเหนอเขาต้องการตรงนี้แหละค่ะทุกคน
มีความสุขแล้วอ่ะไป
โอเค
ค่อยๆไปนะตอนนี้ทางมันขรุขระนะทุกคน
ใช่
เราได้ทดสอบช่วงล่างไปด้วยไง
ใช่เดี๋ยวเรากดโหมดสปอร์ตด้วยนะพี่ไอซ์อย่าลืม
โอเคเดี๋ยวเราออกจากตรงนี้ไปก่อนนะ อ่ะ
ดูดิ
ดูดิ
นิ่มมากอ่ะ
ก็ถือว่านี่นะทางมันขรุขระมากนะ
ใช่ใช่ใช่
ลองคิดภาพดู กลัวอย่างเดียวกูกลัวรถเปิด
<laughs>
<laughs> โอเคเอาลองให้มันรู้ไงเวลาลูกค้าใช้งานจริงกับต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเนาะ
อืมใช่
เขาจะได้รู้ไปเลย อ่ะตีไฟเลี้ยวด้วยครับ โอเค พร้อม เดี๋ยวเราค่อยๆกดโหมดสปอร์ตนะ
อืม
เอาลองแบบไม่กดก่อนมันจะรู้สึกยังไง
โอเค
อ่ะ โอ้นี่ขนาดไม่กดนะเนี่ย
เฮ้ยไวอยู่นะ
นี่กดเท้าอย่างเดียวนะเนี่ยก็ถือว่าอัตราเร่งค่อนข้างยัง smooth อยู่เลยนะเอาลองกดสปอร์ต อ๋อสปอร์ตอะเราเหยียบเท่าเดิมแต่รอบมันจะขึ้นสูงขึ้น
ค่ะ อ๋อ
Okay.
โอเคโอเครู้แล้วทำไมมันถึงสปอร์ต
ใช่
แรงแรงจริงตีโค้งนิดนึง
เอออ่ะตีโค้งนะตีโค้งนะเฮ้ยนิ่มมาก
โอ้โหช่วงล่างเขา อันนี้รถเล็กนะเนี่ยดูช่วงล่างเขาดิ
เฮ้ย
ตีเข้าฝั่งนี้
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้เหยียบด้วยความเร็ว80
เฮ้ย
กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทุกคนเข้าโค้งขนาดนี้โอ้โห
นี่ สุดยอดไปเลยทุกคน
<laughs>
<laughs> เวอร์มากถ้าเป็นรถรุ่นอื่นเนี่ยมันเหวี่ยงเฟรนแบบติดอย่างนี้เลยนะคะทุกคนจริง
ใช่ใช่เหวี่ยงแล้ว อันนี้กดสปอร์ตด้วยนะ
ๆอ่า
80 กิโลเมตรเฮ้ยถือว่า perfect มากเลยอ่ะ
เหมือนแบบมันเบาอ่ะมันเบาเหมือนเราลอยอ่ะ
เออใช่ แล้วก็เครื่องเสียงเขาที่เนี่ย
เป็นไง
ดูดิอันนี้ฟัง FM นะครับทุกคนไม่ได้เปิดบลูทูธแต่อย่างใด
อุ้ย จริงเหรอ
เนี่ย ฟังเสียงเบสดิ เดี๋ยวติดเลยลิขสิทธิ์เมื่อไหร่เบสจะเข้า
<laughs>
รอเบสเข้ากันนะเดี๋ยวรอเบสเข้ากัน
อ่าเราเบ็ดเข้านะ อ่ะไป
อ่ะ
โง่ <laughs> ไปไป
คงไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ปิดรีบปิดดีกว่ารีบปิดดีกว่า
อ่ะ โอเค
โอเค
perfect อ่ะ รู้สึกว่าหลงรักมันนะทุกคนสำหรับเจ้า Mazda 2 คันนี้แล้วคุ้มด้วยผ่อนเลยละ
ใช่ทุกคน
7,000 เท่านั้นเอง
ลองเปิดใจให้น้องนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าว่าคันนี้มันน่าใช้มากน้อยแค่ไหนครับไปเอาล่ะหลังจากที่เราไปลองขับมาแล้วเป็นยังไงบ้างเฟน
โอเค โอเคค่ะไปสรุปกันอ่ะ ใช่ โอ้โหสปอร์ตเมื่อกี้ลองใช้โหมดสปอร์ตสปอร์ตจริงค่ะทุกคนรถแรงรถเร็วมากเลยค่ะทุกคน
อ่ะแล้วก็หนึ่งเลยที่ชอบนะ
อืม
ช่วงล่างเขาค่อนข้าง firm
ใช่
แล้วห้องโดยสารเวลานั่งอะเปิดเพลงฟังนะโอ้โห
เป็นไง
ฟินมากเลยอะเบสแบบดุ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 บ
กระหึ่ม ดึบ
ดุบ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 ไปไหนกันไม่รู้นะโอเคก็เอาเป็นว่า
ดึบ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 
Mazda 2 คันนี้ของเรานะราคาอยู่ที่
429,000 บาท
429,000 บาทเท่านั้น ตกผ่อนเดือนละ 7,000 บาท
7,000 บาทนะคะ
ใครที่มีรายได้ 15,000 บาทขึ้นไป
5,000 บาท
ก็สามารถออกคนเดียวได้แล้วนะครับ แบบฟรีดาวน์
ใช่ฟรีดาวน์นะคะทุกคน
แล้วค่าจัดเข้าโอนฟรีไหม
ที่สำคัญ โอ้ยค่าจัดค่าโอนภาษีพรบนะคะฟรีให้ทุกอย่างเลยนะคะทุกคนไม่ว่าทุกคนจะอยู่เหนือใต้ออกตกเราก็มีบริการส่งมอบรถแล้วก็เซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศเลยนะคะ
โอเคก็ถ้าใครสนใจรถคันนี้อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมหรืออยากจะดูคันอื่นๆของเราก็ติดต่อไปได้ที่เพจร้านของเรารถมือ 2 ฟรีดาวน์อัมโฮมคาร์
รถมือสองฟรีดาวอัมโฮมค่ะ
แล้วก็ถ้าถูกใจอยากทักส่วนตัวหรือโทรส่วนตัวโทรหาเฟนได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ 0639153304 ค่ะ
หรือจะส่วนตัวหาไอซ์ครับ 0972293857 นะครับก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกด Subscribe ที่ Channel YouTube ของเราด้วยนะ
กดเยอะๆเลยนะ ฝากช่องของเราด้วยค่ะชื่อช่องว่าอะไร
กูว่าแล้วมึงต้องทำโอเคสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน
มึงต้องขับ <laughs>
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย